ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ มาเน่ไปแน่บอลหันราคาสตาร์ลิเวอร์พูลย้ายซบเรอัลมาดริด ล้านพูรับพนันเมืองผู้ดีหันราคาที่สตาร์ลิเวอร์พูลจะย้ายไปซบราชันชุดขาวเรอัลมาดริดลงมาอย่างฮวบฮาบหลังมีเซียนพนันหลายรายมั่นใจว่าเจ้าตัวจะย้ายไปเล่นที่ประเทศสเปนให้เป็นจุดหมายปลายทางต่อไป เบทแฟร์บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับอัตราต่อรองที่ซาดิโอมาเน่ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลจะย้ายไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจากอัตราแทง1จ่าย33ไม่รวมทุนลงมาเหลือเพียงแค่แทง4จ่าย11ไม่รวมทุนเท่านั้น นอกจากนั้นร้านรับพนันของเมืองผู้ดีอังกฤษยังเปิดราคาให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเต็ง2ที่จะได้ตัวซาดิโอมาเน่โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทง1จ่าย5ไม่รวมทุนตามมาด้วยเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ราคาแทง1จ่าย9ไม่รวมทุนนั่นเอง ดาเรนฮิลโฆษกของเบทแฟร์เผยว่าพวกเราได้เห็นการแห่วางเดิมพันมากมายในช่องเรอัลมาดริด ว่าพวกเขาจะเป็นสโมสรต่อไปของซาดิโอมาเน่ส่งผลให้อัตราต่อรองย้ายจากลิเวอร์พูลไปเรอัลมาดริดนั้น ลดลงมาเหลือที่แทง4จ่าย11จากที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่แทง1จ่าย33ไม่รวมทุน นอกจากนั้นมันยังมีการพูดถึงเรื่องของการให้ความสนใจจากเปแอสเชและบาร์เซโลนาด้วยเช่นกันทำให้แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสนั้นกลายเป็นเต็ง2ที่ราคาแทง1จ่าย5ส่วนบาร์เซโลนาอยู่ที่แทง1จ่าย9ไม่รวมทุน โดยซาดิโอมาเน่นั้นน่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใน2เดือนนี้และนักพนันหลายรายก็เชื่อว่าเขามีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในลาลิกาสเปนต่อไปเพื่อหวังร่วมคว้าแชมป์ลีกสเปนในฤดูกาลหน้า ดาเลนฮิลโฆษกของเบทแฟร์ให้สัมภาษณ์ ดอสเซนาชี้คูลิบาลีจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของลิเวอร์พูลดอสเซนาอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเชื่อว่าคาลิดูคูลิบาลีนั้นจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของลิเวอร์พูลโดยเชื่อว่าถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวมาร่วมทีมนั้นจะติดลมบนบินสูงอย่างแน่นอน อันเดรีย ดอสเซนาอดีตแบ็กซ้ายของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกโรงแนะนำให้เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลนั้นเดินหน้าคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของนาโปลีเข้ามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ให้ได้โดยเชื่อว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของทีม คูลิบาลีกองหลังทีมชาติเซเนกัลในวัย 28 ปี ตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนาน ขณะที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้น ต่างก็อยากได้ไปเสริมแนวรับด้วยเช่นกัน แต่ในช่วงหลังกลับกลายเป็นว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มาแรงที่สุด และขยับแซงทุกทีม ขึ้นมากลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวไปแล้ว ดอสเซนาในวัย 38 ปี ที่เคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ระหว่างปี 2008 ถึง 2010 แสดงความคิดเห็นผ่านเรดิโอมูซิก้าทีวีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า ถ้าหากลีกกลับมาเตะกันต่อ นาโปลีคงยากที่จะทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่งผลให้พวกเขาเองจะต้องขายนักเตะสำคัญบางคนออกไป เจอเก้นคล็อปนั้นกำลังขาดเพียงแค่จุดเดียวในการสร้างทีมที่สุดยอดให้เสร็จสิ้น การจับคู่กันของคูลิบาลีกับฟานไดนั้น มันจะกลายเป็นเหมือนกำแพงเหล็กของลิเวอร์พูลที่กำลังไม่มีปัญหาทางด้านการเงิน ดังนั้นดีลนี้จึงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ดอสเซนาอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ กูรูออกโรงแนะลิเวอร์พูลควรเบียดแมนยูคว้าปีกจอมลุยเสริมทัพ กูรูลูกหนังชาวอังกฤษออกมาแนะนำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าตัวหนึ่งแข้งเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพให้ได้ อเล็ก บูสอดีตกองหลังของฮัลซิตี้ที่ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูลูกหนัง มองว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ควรจะเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาลในการคว้าตัวอาดามา ตาโอเล่ปีกชาวสเปนของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ โดยสตีฟ บูธได้กล่าวผ่านฟุตบอลอินไซเดอร์เอาไว้ว่า ผมคงจะไม่แปลกใจถ้านักเตะอย่างตาโอเล่นั้นถูกลิเวอร์พูลซื้อตัวไป เพราะเขาจะคุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน เขาสามารถที่จะดวลกับใครก็ได้ และจะเป็นประโยชน์สำหรับขุมกำลังของทีมที่ได้เขาไป ความเร็วและพละกำลังที่เขามี ผมคิดว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฟุตบอลนะ การมีใครสักคนที่มีฝีเท้าดุดัน สามารถที่จะทะลุทะลวงแนวรับอย่างที่เขาทำได้มันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก เขาคือตัวทีเด็ด ผมคิดว่าเขาสามารถที่จะเพิ่มอะไรบางอย่างให้กับทีมลิเวอร์พูลได้ พวกเรารู้ว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการนักเตะที่จะเข้ามาเป็นตัวจริง พวกเขาต้องการนักเตะที่จะเข้ามาเป็นแบ็กอัพที่ดี และถ้าหากมีใครสักคนที่จะเข้ามาและมอบบางอย่างให้กับพวกเขา แน่นอนว่าจะต้องเป็นนักเตะที่ไม่ธรรมดาเลย เขาจะต้องสามารถลุกออกมาจากม้านั่งสำรอง และลงเล่นได้ทันทีที่คุณต้องการ ดังนั้นคุณจะต้องมีนักเตะที่ร่างกายแข็งแรงแบบเขา สำหรับตาโอเล่ในวัย 24 ปีนั้น ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ โดยเจ้าตัวซัดไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงเล่น 43 นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้ และมีข่าวว่าเจ้าตัวได้รับความสนใจจากทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย กาลาเกอร์บอกแฟนหงส์อาจจะต้องทำใจหากวืดเซ็นแวร์เนอร์ เจมี่ กาลาเกอร์ อดีตตำนานปราการหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นถึงต้นสังกัดเอาไว้ ว่าให้ทำใจเอาไว้บ้าง หากพวกเขาจะต้องพลาดการเซ็นสัญญากับติโมแวร์เนอร์ ดาวยิงระดับพระกาฬของอาร์เบไลป์ซิก สโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ลิเวอร์พูลจ่าฝูงของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพัวพันกับแข้งวัย 24 ปีรายนี้มาอย่างยาวนาน และคาดว่าจะสามารถปิดดีลซื้อขายกันได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทุกอย่างก็ต้องคลาดเคลื่อนออกไป เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเจ้าเชื้อไวรัสมรณะนี้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อวงการลูกหนังทั่วโลก ซึ่งก็รวมไปถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ต้องขาดรายได้เข้าสโมสรในช่วงที่ลีกฟุตบอลระงับการแข่งขัน และทำให้เจมี่ กาลาเกอร์ต้องบอกกับทีมเก่าว่าไม่ต้องเสียใจไป ถ้าหากสุดท้ายแล้วทีมจะพลาดเซ็นสัญญากับติโมแวร์เนอร์ โดยเจมี่ กาลาเกอร์ได้เปิดเผยว่า ผมคิดว่าในตอนแรกพวกเขากำลังมีโอกาสที่ดี ที่จะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ด้วยสถานะทางการเงิน คนไม่มีทางรู้หรอกว่าสโมสรอยู่ในสถานะแบบไหน ผมได้เห็นบางสิ่งบางอย่างจากทวิตเตอร์ก่อนที่จะรู้เรื่องผลประกอบการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาอยู่ในภาวะขาดทุน ดังนั้นสิ่งนี้คุณย่อมคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน และมันจะส่งผลแน่นอนต่อตลาดซื้อขายนักเตะของพวกเขา เจมี่ กาลาเกอร์ อดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แก่แต่ยังมีของเพื่อนเก่าแนะเลสเตอร์ซิตี้เซ็นลาลาน่าร่วมทัพ อดีตกองกลางของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันออกโรงแนะนำทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ให้คว้าตัวมิดฟิลด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีนแฮมมอนด์อดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของอดัมลาลาน่าที่สโมสรเซาท์แฮมป์ตันเชื่อว่านักเตะรายนี้จะสามารถเล่นร่วมกับเจมส์แมดิสันเพื่อเติมเต็มแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้ได้เป็นอย่างดี อดัม ลาลาน่ากองกลางวัย 32 ปี เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึงเพียงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และเคยตกเป็นข่าวกับจิ้งจอกสยามในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว ก่อนที่เบรเดน ดอดเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้จะออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอดัม ลาลาน่านั้นเหมาะกับทุกทีม แฮมมอนด์กล่าวกับเลสเตอร์ซิตี้เมอร์คิวรี เขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วย เขาสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าและมีเทคนิคอันยอดเยี่ยม เลสเตอร์ควรจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมหรือเปล่านะหรอ แน่นอนว่าใช่ และมีอีกคำถามหนึ่งก็คือ คุณมีทั้งเจมส์ แมดิสันและฮาวิบาร์นที่เล่นในตำแหน่งนี้ แล้วเขาจะเป็นประโยชน์กับเลสเตอร์ซิตี้ไหม เขาจะสามารถทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือใช่แล้ว น่าจะเป็นไปได้ เขาเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆ ผมจินตนาการได้เลยว่าถ้าเขาได้เล่นร่วมกับแมดิสันแล้ว มันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆของเลสเตอร์ซิตี้ ฮาวิบาน อดีตเพื่อนร่วมทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันของอดัม ลาลาน่าให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับ ยังอยากจะเก็บอดัม ลาลาน่าเอาไว้กับทีมของเราในฤดูกาลหน้าต่อไปหรือเปล่า หรือควรจะขายเขาออกจากทีมไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ